อ่าสวัสดีครับก็มาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับนะก็วันนี้ผม อาจะมาอธิบายนะครับเรื่องของปริมาณงานนะครับเรื่องของปริมาณงานตามราคากลางงานก่อสร้าง กับปริมาณงานก่อนทำราคากลางนะครับนะว่า อะไรล่ะครับคือปริมาณงานที่ถูกต้องนะ ก็จริงๆก็เคยอธิบายไว้หลายครั้งนะครับนะก็วันนี้จะมาสรุปรวบยอดในอีกครั้งนะครับ นะครับจะมาสรุปรวบยอดในอีกครั้ง นะครับว่า ไอ้เรื่องของปริมาณงานเนี่ยครับเวลาเราจะทำงานจ้างก่อสร้างเนี่ยนะครับเราจะต้องยึดถือปริมาณงานไหนนะครับยึดถือปริมาณงานไหนเช่นเราอาจจะมีหลายขั้นตอนนะ เช่นขั้นตอนการทำงบประมาณนะครับนะขั้นตอนการทำแผนนะครับนะหรือตอนขั้นตอนที่เราไปจ้างออกแบบนะครับนะ เป็นต้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับรวมถึงขั้นตอนการตราเป็นข้อบัญญัตินะครับตามงบประมาณตามที่เมื่อกี้เกริ่นถึงไปแล้ว นะครับเราก็มาทำความเข้าใจกันนะครับว่าเราจะยึดตามปริมาณงานอะไรนะครับนะซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วครับเวลาท่านจะทำงานท่านนึกถึงข้อเท็จจริงครับทุกอย่างมีเหตุผลหมดนะครับนะมีเหตุผลหมด มีเหตุผลออกมาเนี่ยมีเหตุผลครับขั้นตอนการทำงานทุกขั้นตอนมีเหตุผลนะครับมันไม่ใช่ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยสร้างขึ้นมาโดยที่มันไม่มีเหตุผลรองรับนะครับมันมีเหตุผลหมดแล้วครับนะกฎหมายระเบียบกว่าจะออกมาก็เกิดการถกเถียงกันแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันควรเป็นอย่างนี้ควรเป็นอย่างนี้นะครับนะแล้วมันก็มีการพัฒนาการกันมา อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็มาดูกัน ขออนุญาตนะครับอ่ะนะครับ เราก็มาดูกัน อ่ะมันต้องความเข้าใจนะครับนะ ก่อนทำความเข้าใจก็ขออนุญาตพูดเรื่อง อ่าถึงเพื่อนเพื่อนมิตรมิตรนะครับโดยเฉพาะบางคนก็เป็นมิตรเป็นน้องที่ผมเอ็นดูนะครับก็ขออนุญาตฝากเตือนนะครับขอใช้คำว่าเตือนนะเตือนตรงไปตรงมาว่า อ่าขอให้ท่านนะครับอย่ามองผมเป็นแค่ว่าเป็นที่ปรึกษาเดี๋ยวมีอะไรกูไม่ต้องสนใจแล้วกูก็ถามพี่ตึกเดี๋ยวพี่ตึกแกรู้แกคงตอบ นะครับขออนุญาตว่า อ่าท่านต้องท่านต้องตระหนักให้ได้นะครับว่าผมไม่ใช่ที่ปรึกษาส่วนตัวใคร นะครับต่อให้ท่านสนิทชิดเชื้อกับผมแค่ไหนนะครับผมพร้อมเสมอที่จะบล็อกท่านทิ้งออกไปจากชีวิตผมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้องอ๋อยอุดรนะครับนะซึ่งอันนี้ก็มองผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะมีอะไรก็ชอบถามแล้วถ้าถามคำถามที่ยากเนี่ยยินดีตอบนะ ถ้าถามคำถามง่ายๆก็อย่าพร้อมที่จะบล็อกนะครับนะ นะครับน้องที่กระบี่วันก่อนก็ถามผมในคำถามที่มันง่ายครับถ้าแค่ติดตามผมท่านก็ได้รู้คำตอบอยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ไม่ต้องคือไม่ต้องถามนะครับมันจะไม่มีคำถามนะครับยกตัวอย่างให้ฟังอีกคนที่เขาไม่เคยถามผมเลย น้อยมากที่จะถามนะครับเช่นช่างเอกอยู่ลำพูนนะครับก็เชื่อว่าเป็นน้องเป็นมิตรที่ติดตามแล้วก็ หมั่นหาความรู้อยู่ตลอดนะครับช่างโจเพื่อนรักผมแกก็ไม่เคยถาม นะครับเพราะมันติดตามผมกดไลค์ผมทุกทุกโพสต์นะครับนะและเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อบรมด้วยเพราะประหลัดไม่เข้าให้การอบรมก็ขออนุญาตพูดมาให้ฟัง นะครับเพราะนั้นต่อไปนี้ถ้าใครยังมองผมนะครับ ว่าแม่งกูไม่ติดตามนะครับพี่ถึกพูดอะไรเดี๋ยวมีปัญหากูรู้จักส่วนตัวกูกูค่อยกูค่อยถามนะครับท่านจะถูกผมบล็อกนะครับด้วยนิ้วกายสิทธิ์ของผมเนี่ยนะครับกูจะบล็อกทิ้งออกไปจากชีวิตนะครับอันนี้ก็ขอเตือนไว้นะครับอ่ะโอเคนะครับกลับมาที่ของเราต่อ ของเราต่อนะครับนะนั้นฝากเตือนใจไว้นะครับนะเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเป็นคนที่มักง่ายนะครับนะต้องหาความรู้มาหาความรู้นะครับมาหาความรู้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ทำงานได้เพื่อจะได้รอดคุกรอดตารางนะครับคำถามนี้ก็เกิดจากเพื่อนคนหนึ่งนะเอาขอบนต่ออีกหน่อยนึงยังไม่ยังไม่หายมัน ก็เป็นคนที่ถามผมมาตลอดนะครับแต่ผมก็ไม่เคยบ่นหรอกครับคำถามไหนที่มันควรตอบผมตอบให้หมดแหละครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครโดยเฉพาะนะคนที่ก็ไม่ได้เป็นช่างเนี่ยก็ถามเรื่องงานช่างแสดงว่าเขาขาดความรู้ก็ยินดีจะตอบแต่พวกที่เป็นช่างนะครับแล้วก็ถามผมอยู่ตลอดนะครับนะแล้วไอ้ถามมาคำถามง่ายๆเช่นเหมือนเรื่องนี้ครับประเด็นที่กำลังยกขึ้นมาอธิบายเนี่ย ถามมาว่าระหว่างปริมาณงานตามข้อบัญญัติกับราคากลางเนี่ย ราคากลางสามารถแตกต่างจากข้อบัญญัติได้หรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่มันง่ายนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างเพราะถ้าท่านเป็นช่างท่านเป็นกรรมการราคากลางท่านจะรู้ทันทีว่าราคากลางแม่งสำคัญกว่าทุกสิ่งนะครับนะแต่นะครับเพื่อความกระจ่างชัดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นช่างสำหรับคนที่ไม่เคยศึกษาเรื่องราคากลางเดี๋ยวผมจะอธิบายท่านเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับว่านะครับราคาแต่ละราคาในแต่ละขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนไหนสำคัญที่สุดนะครับปริมาณงานในขั้นตอนไหนสำคัญที่สุดนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวมาลงลึกกันนะครับนะ อ่ามานะครับ เราอาจจะมีโอกาสนะครับในการทำราคาเนี่ยหลายวาระหลายโอกาสนะครับวาระแรกครับนั่นคือเรื่องของหนึ่งเรื่องของการทำแผน นะครับหนึ่งเรื่องของการทำแผน นะครับหนึ่งเรื่องของการทำแผน นะครับตอนเราทำแผนเราอาจจะต้องประมาณราคาด้วยอ่านะครับประมาณราคาด้วย แน่นอนครับการทำราคาราคามันมาจากไหนไม่ได้มันต้องมีมาจากการถอดแบบเพราะนั้นการถอดแบบก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่การทำแผนจะเป็นไหมต้องทำรายละเอียดเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นครับทำแผนเนี่ยประมาณราคาแบบคร่าวๆเอาก็ได้นะครับคร่าวๆเอาพื้นที่เอาความกว้างความยาวมานะครับคูณกับ สถิติของราคาที่เราเคยมีก็ได้นะครับสถิติของราคาที่เราเคยมีก็ได้เอาโอกาสต่อไปแล้วครับนะครับเรา มีโอกาสไหนอีกครับในการทำราคากลางเช่นนะครับทำแบบครับทำแบบเพื่อนะครับถ้าอปทเนี่ยนะครับอปทมีเขาเรียกว่าสามารถที่จะอัตราเป็นข้อกฎหมายสามารถที่เก็บภาษีนะครับหรือมีรายได้จากช่องทางอื่นและมาตราเป็นกฎหมายเพราะนั้นอาจจะทำเป็นข้อบัญญัตินะครับข้อบัญญัติ นะครับอ่านะครับข้อบัญญัติหรือนะครับ อาจจะของบไปที่หน่วยงานอื่นเช่นงบอุดหนุนนะครับอ่าเป็นต้นนะครับนะ อ่านี่ก็มีการทำแบบมีการคิดราคาขึ้นมาอีกนะครับนะอ่านี่ท่านก็จะเห็นนะครับอ้าวทีนี้นะครับ มีอีกลักษณะหนึ่งครับสามจ้างเขาออกแบบนะครับจ้างออกแบบ พอจ้างออกแบบสัญญาจ้างออกแบบรวมถึงระเบียบปฏิบัตินะครับได้กำหนดว่าผู้ที่รับจ้างออกแบบก็ต้องถอดแบบครับ ถอดแบบแล้วก็ทำราคาเบื้องต้นนะครับราคาเบื้องต้นอ้าวนะครับ ทีนี้ไอ้พวกนี้ครับ ท่านจะเห็นว่ามันเป็นกระบวนการซึ่งยังห่างไกลจากการจัดจ้างก่อสร้าง นะครับยังห่างไกลจากการจัดจ้างก่อสร้างจะมาใกล้ชิดกับการจัดจ้างก่อสร้างหน่อยนึงก็คือการตราเป็นข้อบัญญัติ แต่ไม่ได้หมายความว่าตอนเข้าสภานะครับอ่าสมมติที่สภาท้องถิ่น ตอนเข้าสภาท้องถิ่นนะอ่าสมมติว่าผู้บริหารท้องถิ่นนะครับนะอันนี้ฝ่ายบริหารนะครับผู้บริหารฝ่ายบริหาร เสนอเข้าสภา สมมติเสนอสิบโครงการก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งสิบโครงการเนี่ยมันจะได้รับการอนุมัติจากสภาท้องถิ่นนะครับมันอาจจะไม่ได้รับอนุมัติเลยหรืออาจจะรับอนุมัติทั้งหมดหรืออาจจะได้รับอนุมัติบางส่วนเพราะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าที่ท่านทำแบบทำราคานะครับ นะครับมันจะรับการอนุมัติเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะมักพบว่าในขั้นตอนก่อนเข้าสภาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประมาณราคาเป็นแบบที่อาจจะไม่สมบูรณ์มากนักนะครับอ้าวทีนี้มาดูครับมาดูการปฏิบัติแบบผิดๆที่ผ่านมา ปฏิบัติแบบผิดๆนะครับของท้องถิ่นนะครับอะไรบ้างครับเป็นการปฏิบัติแบบผิดๆตอนเข้าสภานะครับตอนเข้าสภาตราออกมาเป็นเทศบัญญัติเช่นอาคารครับ อ่าท่านจะทำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอ่าสมมุติว่าเราจะทำศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กว้างสิบยาวสิบเก้า นะครับกว้างสิบยาวสิบเก้า นะครับหรือพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบตารางเมตร เพราะฉะนั้นเวลาเข้าสภาครับ ท่านควรตราเป็นข้อบัญญัติซึ่งมันจะเป็นกฎหมายแม้จะออกโดยสภาท้องถิ่นเนี่ยนะครับควรเขียนไว้แค่สั้นๆให้ได้สาระสำคัญเท่านั้นเองว่ากว้างสิบยาวสิบเก้าเมตรหรือพื้นที่ไม่น้อยกว่าสร้างที่ไหนเป็นต้นนะครับนะอ่านะครับนั่นคือลักษณะของการตราเป็นข้อบัญญัติท่านอย่าเอาตัวของปริมาณงานครับหรือเราเรียกติดปากว่า บี โอ คิว เนี่ยนะครับอย่าเอาปริมาณงานหรือ บี โอ คิว ครับไปใส่เป็นส่วนหนึ่งของข้อบัญญัติด้วยตรงนี้นะครับมันจะสร้างปัญหานะครับตรงนี้มันจะสร้างปัญหา นะครับเอาทีนี้คำถามที่เขาถามมาเขาไปจ้างออกแบบครับจ้างออกแบบ พอจ้างออกแบบเสร็จตราออกมาเป็นข้อบัญญัติแล้วไอ้ตอนที่จ้างออกแบบเนี่ยนะครับมีการถอดแบบทำปริมาณงานแล้วดันเอาปริมาณงานนะครับปริมาณงานและราคาย่อยๆนะครับคือแต่ละรายการเนี่ยนะครับสมมติว่ามีสามร้อยรายการเนี่ยนะครับสามร้อยรายการเนี่ยสอดเข้ามาในข้อบัญญัติด้วยกลายเป็นสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะครับอย่างอย่างใหญ่หลวงสร้างปัญหาให้กับตัวเองอย่างใหญ่หลวงนะครับกลายเป็นการสร้างปัญหาให้กับตัวเองอย่างใหญ่หลวงนี่คือตัวอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาตราเป็นข้อบัญญัติซึ่งมันเป็นกฎหมาย นะครับอย่าเอารายละเอียดว่าเหล็กกี่เส้นคอนกรีตกี่คิวนะครับไปใส่ในข้อบัญญัติให้ท่านแยกออกมาครับซึ่งแนวทางปฏิบัติปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างเช่นของท้องถิ่นเนี่ยมหาดไทยเขาก็พยายามย้ำหลายครั้งแล้วนะครับว่านะครับในอดีตจะมีความสับสนปัจจุบันชัดเจนแล้วนะครับนะนะครับว่าเวลาท่านตราเป็นข้อบัญญัตินะครับ นะครับเวลาท่านตราเป็นข้อบัญญัติเนี่ย ท่านอย่าเอารายละเอียดนะครับรายละเอียดการถอดแบบนะครับปริมาณงานว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยอย่าเอาไปใส่เข้าไปนะครับอย่าเอาไปใส่เข้าไปแต่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ที่ไหนอย่างนี้ใส่เข้าไปได้แต่อย่าไปใส่ครับว่าเหล็กกี่เส้นเหล็กกี่กิโลลวดผูกเหล็กกี่กิโลนะครับคอนกรีตกี่กิโลกระเบื้องกี่แผ่นอย่างนี้อย่าเอาใส่เข้าไปนะครับอ้าวอย่าเอาใส่เข้าไปเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านใส่เข้าไปมันจะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านเองในอนาคตนะครับสร้างปัญหาให้กับตัวท่านเองในอนาคตอ้าวทีนี้เราก็มาดูต่อ นะครับเรามาดูต่อ อ้าวสมมุตินะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ท่านมีงบแล้วได้งบแล้วนะครับอ้าวใช้คำว่ามีงบมีงบก็คือถ้าเป็นท้องถิ่นก็คืองบตัวเองก็คือผ่านสภามาแล้วนะครับมีงบแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับอ่าหรือถ้าเป็นขออุดหนุนมานะครับก็ได้เงินมาแล้วนะครับได้เงินมานะครับทีนี้ครับก่อนได้เงินก่อนผ่านสภาผมบอกแล้วท่านอาจจะมีตัวของปริมาณงานนะครับซึ่งมีรายละเอียดว่าเหล็กเท่าไหร่คอนกรีตเท่าไหร่ตรงนั้นไม่สำคัญครับถ้าท่านเผลอใส่เข้าไปในข้อบัญญัตินะครับให้ไปแก้เสียเอาออกมาเสียยกเลิกไปเสียนะครับ ทีนี้สำคัญที่สุดคืออยู่ที่ไหนสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ราคากลางครับราคากลาง นะครับตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดทำไมราคากลางถึงสำคัญที่สุดทั้งที่ราคากลางนะครับไว้เพื่อเทียบกับข้อเสนอของผู้รับจ้างเท่านั้นเองนะครับผู้เสนอครับไม่ใช่ผู้รับจ้างตอนนี้อ่าผู้เสนอราคานะครับผู้เสนอราคาทำไมถึงบอกว่าราคากลางเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะราคากลางไม่ใช่แค่ไว้เทียบอีกต่อไปแล้วนะครับนะ ไม่ใช่แค่ไว้เทียบอีกต่อไปแล้วในอดีตเราอาจจะไม่ มีเขาเรียกว่าไม่มีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจนอ่าอันนี้มีคนบอกมาอันนี้เลยครับเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องของอำเภอนะครับให้ท่านชี้แจงเขาให้เอาหนังสือสั่งการของมหาดไทยให้เขาดูให้ชัดเจนนะครับอันนี้คืออำเภอไม่ถูกต้องเราเองก็คือแนบไปได้ครับแต่ไม่ใช่ใส่เข้าไปในข้อบัญญัตินะครับต้องเขียนให้ชัดว่านะครับนะครับเอกสารนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของข้อบัญญัติแนบได้จริงๆข้อแยกเล่มไปเลยครับให้แยกเล่มเพื่อใช้พิจารณาเท่านั้นเองเพื่อให้สภาพิจารณาเมื่อไหร่ก็ตามท่านใส่เข้าไปแล้วมันตราออกมาเป็นข้อบัญญัติมันจะสร้างปัญหากับตัวท่านเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นไปปฏิบัติให้ถูกต้องเอาทีนี้กลับมาต่อครับอ่ะ กลับมาที่นี่ต่อนะครับตอนนี้นะครับเรานะครับราคากลางของเรามันไม่ได้เป็นแค่ราคากลางที่จะเทียบผู้รับจ้างแล้วราคากลางนะครับมันคืออะไรครับตอนนี้ นะครับราคากลางนะครับปริมาณงานต่างๆของราคากลางนะครับมันจะถูกนำไปเซ็นสัญญาครับอ่าแต่เราไม่ได้เอาราคากลางหรือปริมาณงานตามราคากลางไปเซ็นสัญญาทันที นะครับมันจะผ่านกระบวนการตามหนังสือวสี่ห้าสองนะครับผ่านกระบวนการตามหนังสือวสี่ห้าสองตรงนี้เราต้องเข้าใจให้ได้นะครับมันจะผ่านกระบวนการตามหนังสือวสี่ห้าสองอ่ะทีนี้ นะครับวสี่ห้าสองแล้วครับสาระสำคัญคืออะไรเข้าใจง่ายๆอย่างนี้เช่นราคากลางของท่านสิบล้านนะครับผู้เสนอราคานะครับเสนอมานะครับเก้าล้านเขาชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวสี่ห้าสองก็จะบอกว่าเฮ้ยไอ้ต่อไปนี้ตอนคุณเสนอมาคุณไม่ต้องแนบรายละเอียดว่าเท่าไหร่เพียงแต่ให้คุณตรวจสอบว่าราคากลางถูกต้องไหม ปริมาณงานตามราคากลางถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องคุณก็คิดตามที่ถูกต้องแล้วถ้าคุณชนะ คุณค่อยมาครับมาทำกระบวนการตามวสี่ห้าสองนะครับสี่ห้าสองคืออะไรเอาราคากลางตั้งนะครับเอาราคากลางตั้ง นะครับปริมาณงานตามราคากลางตั้งนะครับปริมาณงานตามราคากลางตั้งนะครับราคาต่อหน่วยนะครับ ทั้งค่าวัสดุนะครับแล้วก็ค่าแรงตามงานงานตั้งอ้าวผมขอแยกอย่างนี้นะเห็นภาพอย่างนี้นะครับอ้าวอันนี้คือราคากลาง นะครับอันนี้คือราคากลางอ่าราคากลางก็จะแบ่งสองส่วนครับงานก่อสร้างก็คือส่วนของต้นทุนนะครับส่วนของต้นทุนและส่วนของ factor F นะครับส่วนของ factor F นี่คือราคากลางนะครับแบ่งเป็นต้นทุนและ factor F เมื่อกี้สัดส่วนนะครับที่ผู้รับจ้างเสนอมาผู้รับจ้างเสนอมาเก้าล้านราคากลางสิบล้านเพราะนั้นคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวต้นทุนก็จะแบ่งเป็นนะครับอ่าผมขอแยกเป็นสามช่องนะครับปริมาณงานปริมาณงาน นะครับอ่าวัสดุนะครับราคาวัสดุราคาค่าแรง นะครับปริมาณงานเนี่ยสมมติว่า ห้าสิบนะครับ ค่าวัสดุสมมติว่าหนึ่งร้อยอ่าสมมติว่าสองร้อยแล้วกันอ่าสมมติสองร้อย ค่าแรงครับสมมติว่าหนึ่งร้อยนะครับสมมติ factor F หนึ่งจุดสามศูนย์เจ็ดสี่ อันนี้สมมติอีกนะครับ เวลาที่เราจะลด สัดส่วนตามสัดส่วนของผู้รับจ้างเสนอเมื่อกี้ผู้รับจ้างเสนอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับส่วนของปริมาณงานเราไม่ลด ตรงนี้สำคัญมากไม่ลดครับไม่ลดเพราะนั้นปริมาณงานต้องเป็นปริมาณงานที่ถูกต้องเดี๋ยวผมจะค่อยกลับไปสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับว่าไอ้ปริมาณงานที่ถูกต้องเนี่ยนะครับมันสำคัญที่สุดคือปริมาณงานของราคากลาง วัสดุครับเราต้องลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผู้รับจ้างเสนอมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันวัสดุก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบครับนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับรายการราคาต่อหน่วยนะครับอันนี้พูดถึงราคาต่อหน่วยหนึ่งร้อยแปดสิบค่าแรงหนึ่งร้อยก็ลดเหลือเก้าสิบนะครับ Factor F นะครับด้วยเงื่อนไขของปัจจุบัน ด้วยเงื่อนไขของปัจจุบันเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการทำแผนการใช้พัสดุภายในประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องลดนะครับไม่ต้องลดนะครับ นะครับไม่ต้องลดเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยครับนี่คือลักษณะของการลดลดพวกนี้ลงลดราคาต่อหน่วยครับลดราคาต่อหน่วย ลดราคาต่อหน่วยลงปริมาณงานไม่ลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าปริมาณงานที่มันจะสำคัญที่สุดคือปริมาณงานนะครับตามราคากลาง ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าปริมาณงานตามราคากลางเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ปริมาณงานนะครับราคากลางนะครับตามที่เราทำราคากลางสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านเข้าใจให้ได้นี่แหละครับคือหัวใจอะไรที่ผิดจากปริมาณงานตอนทำราคากลางแสดงว่าใช้ไม่ได้ นะครับถ้าผิดก็ต้องไปแก้นะครับถ้าในข้อบัญญัติท่านเผลอใส่เข้าไปท่านบอกว่าอำเภอให้ใส่แล้วท่านใส่เข้าไปท่านก็ต้องไปแก้ครับนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกว่าตอนไหนแก้ตอนไหนไม่แก้นะครับเงื่อนไขอะไรที่ต้องไปแก้เงื่อนไขรู้ตอนไหนถึงจะไปแก้อ่าโอเคครับเอาต่อไปมาเทียบสิครับ สมมติจ้างออกแบบ อ้าวอันนี้ราคากลาง จ้างออกแบบแล้วถอดแบบนะครับได้คอนกรีต หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับคอนกรีตนะ นะครับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรสมมติ นะครับจ้างออกแบบแล้วก็ถอดแบบว่าคอนกรีต หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรทำราคากลางปรากฏว่าคอนกรีตที่คำนวณได้เก้าร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตร อ้าว ถ้าท่านไม่ใส่ไปในข้อบัญญัติไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่ท่านเอาปริมาณงานรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยไปใส่ในข้อบัญญัติซึ่งมันมีผลเป็นกฎหมายด้วยเนี่ยกลายเป็นว่ามันขัดกันแต่ถามว่าขัดกันอย่างนี้เอาอะไรล่ะก็เอาสิ่งที่ถูกต้องไงครับเอาสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้ผิดก็ต้องไปแก้ครับไปแก้เสีย นะครับในความจริงคือกระชากออกมาเลยจากข้อบัญญัติไม่ต้องใส่ว่าใช้คอนกรีตกี่คิวมันเป็นเรื่องยิบย่อยนะครับมันเป็นเรื่องยิบย่อยซึ่งเราไม่เอาไปตราเป็นข้อบัญญัติที่เราตราเป็นข้อบัญญัติคืออาคารกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับนะพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลไหนหมู่ไหนนั่นคือตราเป็นข้อบัญญัติแต่เราไม่เอาปริมาณของวัสดุก่อสร้างยิบย่อยลงไปตราเป็นข้อบัญญัติเพราะฉะนั้นสมมติว่านะครับมันจำเป็นจะต้องแก้แก้ตอนที่ก่อนจะทำสัญญาท่านก็ไปจัดการครับไปแก้ไขไปกระชากออกมาเสียนะครับไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับนะไม่ต้องใส่เข้าไปทีนี้นะครับสมมติเราเซ็นสัญญาไปแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วไม่ต้องไปสนใจแล้วครับถ้าเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับนะไม่ต้องสนใจแล้วถือว่าเซ็นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถอยู่ในอำนาจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้นะครับท่านก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนะอ่ะนี้เรามาดูต่อครับเพราะสรุปให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่า ปริมาณงานตามราคากลางเนี่ยแหละครับเป็นปริมาณงานที่สำคัญที่สุดอ่าต่อไปผมจะให้เห็นตรงนี้ ในการทำแบบเบื้องต้นนะครับเวลาเราจะจัดจ้างก่อสร้างมันจะมีทำแบบเองนะครับทำแบบเอง นะครับตามข้อยี่สิบเอ็ดนะครับระเบียบข้อยี่สิบเอ็ดวรรคสาม ทำแบบเองทำแบบเองรวมถึงจ้างออกแบบด้วยนะครับเขาให้ถอดแบบมาด้วยอ่าเขาให้ถอดแบบทำราคาด้วยนะครับเป็นราคาเบื้องต้น อันนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่ามันห่างครับห่างไกลการเอาไปจ้างนะครับจ้างก่อสร้างเพราะนั้นการทำราคาเบื้องต้นในขั้นตอนจ้างออกแบบรวมถึงขั้นตอนของระเบียบข้อยี่สิบเอ็ดวรรคสามต่อให้กรรมการหรือผู้ที่ทำหน้าที่ทำแบบนะครับทำผิด เขาทำผิดครับทำผิดก็ไม่ผิด เพราะมันยังห่างไกลจากการเอาไปใช้ประโยชน์นะครับอ้าวทีนี้ไปต่อ นะครับเพราะนั้นเวลาปริมาณงานผิดนะครับกรรมการชุดไหนครับที่จะต้องรับผิด นั่นคือกรรมการชุดของกรรมการราคากลางงานก่อสร้างครับ นะครับกรรมการราคากลางงานก่อสร้างเพราะฉะนั้นสรุปให้เลยครับกรรมการราคากลางงานก่อสร้างปริมาณงานผิดผิดโดยที่คุณทำเองหรือผิดโดยที่คุณไปลอกไปก๊อปไปใช้ของคนอื่นไปใช้ของกรรมการชุดอื่นไปใช้ในขั้นตอนอื่นมาใช้งานคุณนั่นแหละครับต้องรับผิดกรรมการราคากลางงานก่อสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องถามว่ากรรมการราคากลางงานก่อสร้างมีสิทธิ์มีอำนาจที่จะทำราคากลางให้ถูกต้องถอดแบบให้ถูกต้องไหมขัดกับของเก่าได้ไหมขัดกับของเดิมได้ไหมขัดกับที่ของงบมาได้ไหมได้หมดครับ เพราะท่านต้องทำให้ถูกต้องถ้าผิดท่านต้องรับผิดนะครับมีหน้าที่ทำให้ถูกต้องเท่านั้นเองผิดต้องรับผิดครับเพราะนี่คือสรุปได้เลยว่ากรรมการราคากลางงานก่อสร้างต้องทำราคากลางให้ให้ให้ถูกต้องมันไม่ต้องถามครับว่าคนอื่นทำผิดมาผมทำผิดต่างจากเขาได้ไหมได้ครับใครจะทำอะไรช่างมันนะครับท่านทำของท่านให้ถูกต้องนะครับอ่าโอเคนะครับอ่านี่น้องแอนตามมา เสนอโครงการเข้าแผนอบจเดี๋ยวนี้ให้แนบแบบและประมาณการก็แนบไปครับก็เรื่องของเขาเป็นกระบวนการของงบของเขาเขาอยากได้ก็เอาไปแต่เราต้องเข้าใจว่าเวลาเราทำราคากลางอะครับราคากลางปริมาณงานตามราคากลางมันต้องมาจากแบบแบบที่ถูกต้องด้วยนะครับแบบที่ถูกต้องมาจากเจตนารมณ์ของสัญญาเจตนารมณ์ของโครงการที่ถูกต้องว่าโครงการต้องการอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบก็จะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องใช้ปริมาณงานเท่าไหร่จะของงบมาตอนขั้นตอนของงบอาจจะเร่งอาจจะผิดพลาดอาจจะบกพร่องไม่ว่าแต่พอมาทำราคากลางต้องถูกต้องเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าอดีตผิดก็ไปแก้อดีตครับไม่ใช่มาแก้ปัจจุบันนะครับอดีตผิดพลาดต้องไปแก้ความผิดพลาดในอดีตอ่านะครับสมมติว่าท่านทำงบแล้วท่านเผลอใส่เข้าไปแล้วมันผิดท่านก็ต้องไปแก้ครับไปแก้ในอดีตนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแก้ก็อย่าใส่เข้าไปแยกมันออกมานะครับนะแยกมันออกมาเขียนให้ชัด นะครับอ้าวเขียนให้ชัดเอกสารท่านทำข้อบัญญัตินะครับข้อบัญญัตินะครับนะข้อบัญญัติเขียนให้ชัดแบบนะครับอ้าวแบบเขียนให้ชัดอ่าสมมติเราทำข้อบัญญัติอ่ะอันนี้ส่วนที่เป็นข้อบัญญัติครับนะครับส่วนที่เป็นข้อบัญญัติถ้าเราเขียนไปข้อบัญญัติผมบอกแล้วว่ากว้างคูณยาวนะครับพื้นที่อยู่ไหนพอ กว้างยาวพื้นที่พื้นที่สร้างที่ไหนอ่าสร้างที่ไหนพอแล้วก็ต้องบอกให้ชัดนะรายการนะครับประกอบการพิจารณาของสภาหรืออะไรก็แล้วแต่มีรายละเอียดการประมาณราคาแล้วให้มีโน้ตด้วยว่านะครับเป็นแค่ประมาณราคาเบื้องต้นนะครับไม่ใช่ส่วนหนึ่งของข้อบัญญัตินะครับต้องเข้าใจเพราะถ้าท่านทำงานกันแบบไม่เข้าใจทำงานกันตามใจไอ้คนที่มันไม่เข้าใจครับปัญหามันก็ยิ่งเกิดสิครับถูกไหมครับนะครับท่านบอกว่านายอำเภอผู้ว่าจะเอานายอำเภอจะเอาเอาไปไหนล่ะครับเอาไปพิจารณาไม่จำเป็นต้องเป็นส่วนหนึ่งข้อบัญญัติสภาเขาก็ต้องใช้เราก็เอาให้เขาแต่เขียนให้ชัดนะครับระเบียบปฏิบัติเขียนไว้ชัดอยู่แล้วเราปฏิบัติไม่ชัดเองนะครับนะมีชัดอยู่แล้วนะครับนะโอเคนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะแล้วก็ขอจบไว้สั้นๆแค่นี้แหละครับนะขอจบไว้สั้นๆแค่นี้แล้วก็กลับมาอีกรอบนะครับเป็นทั้งคำบ่นคำเตือนนะและผมเป็นคนเอาจริงนะครับไอ้พวกที่ประเภทว่ามองเห็นผมนะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบล็อกทิ้งให้หมดนะต้องหมั่นศึกษานะครับผมโพสต์ทุกวันนะผมโพสต์เกือบทุกวันให้ความรู้เกือบทุกวันสิ่งที่โพสต์ซ้ำๆสิ่งที่พูดซ้ำๆนะครับท่านไม่ควรอีกต่อไปแล้วที่จะถามผมนะครับนะนะไม่ควรอีกต่อไปแล้วแล้วอย่ามองผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับบล็อกแม่งทิ้งทุกคนนะครับที่มองเห็นผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ